สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังฝรั่งมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Shadow in the Cloud เป็นหนังในปี 2020 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ โคเอ เกส มอเรส รับบท กาเลต นิก โรบินสัน รับบท สตู บูล่า โคเล รับบท แอนตัน เทเลอร์ จอห์น สมิธ รับบท วอลเตอร์ แคนแลน มาวี รับบท จอห์น และเบเนดิกต์ วอล รับบท ทอมมี่ สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ ในปี 1943 ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กาเลตเดินทางไปยังสนามบินในนิวซีแลนด์ พร้อมด้วยพัสดุกระเป๋าใบหนึ่ง เธอขึ้นบนเครื่องบินลำหนึ่ง ขณะที่เครื่องบินกำลัง take off แท็กการ์ดพลทหารในเครื่องบินรีบไล่เธอลงไป แต่เธอไม่ยอมลง และบอกว่า เธอได้รับคำสั่งจากนายพันไลเกิด ให้โดยสารเครื่องบินลำนี้ เธอจึงยื่นเอกสารให้แท็กการ์ดไปมอบให้กับกัปตัน เมื่อกัปตันอ่านจนจบ เขาจึงบอกให้นำตัวเธอไปนั่งให้เรียบร้อย แท็กการ์ดจึงบอกให้กาเลตลงไปนั่งที่แท่นปืนใต้เครื่อง และให้ฝากพัสดุไว้บนเครื่องบิน ตอนแรกกาเลตไม่ยอมทิ้งพัสดุไว้ แต่เควสทหารอีกคนหนึ่งบอกว่า เขาจะดูแลให้เอง ให้มั่นใจเขาได้ กาเลตจึงฝากกระเป๋าไว้ที่เควส และลงไปข้างล่างนั่งมองเครื่องบิน take off เมื่อเครื่องบินบินอยู่ในท้องฟ้า กาเลตมองไปข้างนอก และพบกับเงาบางอย่าง แต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไร เธอจึงมองไปรอบห้อง และได้หยิบหูฟังขึ้นมา เธอได้ยินพวกทหารในเครื่องบิน พูดจาดูถูกเธอต่างๆ นานาในฐานะผู้หญิง ทำให้เธอพูดแทรกขึ้นมา พวกทหารผู้ชายทั้งหมดได้แต่ขอโทษ แต่ก็ยังพูดต่อไป เธอจึงแนะนำตัวว่าชื่อกาเลต ทหารคนอื่นจึงแนะนำตัว ซึ่งได้แก่ สตู แอนตัน วอลเตอร์ แท็กการ์ด ฟิน ทอมมี่ และจอห์น ซึ่งเป็นกัปตัน ขณะที่นั่งอยู่ในนั้น กาเลตเห็นร่างสัตว์ประหลาดเดินอยู่ใต้ท้องเครื่องบิน เธอจึงรายงานเรื่องนี้แก่กัปตัน กัปตันจึงบอกให้เธอออกจากห้องดังกล่าว กาเลตจึงเปิดสลักที่อยู่ข้างหลัง แต่เธอพบว่าสลักดังกล่าวหลุดออกมา ทำให้เธอเปิดประตูไม่ได้ เธอจึงดึงสลักฉุกเฉิน แต่พบว่าสลักฉุกเฉินก็หักเช่นกัน เธอจึงรายงานเรื่องนี้กับกัปตัน กัปตันจึงบอกให้แท็กการ์ดเปิดประตู เพื่อให้เธอออกมา แต่แท็กการ์ดพบว่าสายไฟถูกตัดออก แท็กการ์ดเลยโทษว่ากาเลตเป็นคนทำใช่ไหม เธอรีบตอบปฏิเสธทันที ทันใดนั้น ไฟฟ้าในห้องกาเลตดับลง ทำให้เธอโมโหมากๆ และต่อว่าทหารผู้ชายบนเครื่อง กัปตันรู้สึกรำคาญเธอ จึงสั่งให้ตัดสัญญาณวิทยุของเธอ เมื่อกาเลตอยู่ในความมืด เธอพบเครื่องบินญี่ปุ่น ซึ่งเป็นศัตรูบินอยู่ข้างใต้ เธอจึงรีบรายงาน ทันใดนั้นมีสัตว์ประหลาดคล้ายค้างคาว แต่มีกรงเล็บและตัวใหญ่เข้ามาทำร้ายเธอ เธอจึงคว้าปืนที่ซ่อนไว้ แล้วยิงไปที่สัตว์ประหลาดดังกล่าวไปหนึ่งนัด สัตว์ประหลาดจึงหนีไป กัปตันและทหารคนอื่นรีบวิทยุมาหาเธอ และบอกว่านั่นเสียงปืนใช่ไหม กาเลตตอบว่าไม่ใช่ เป็นเสียงนกบินชนต่างหาก กัปตันบอกให้เธอพูดความจริง แต่กาเลตยืนยันคำเดิม แท็กการ์ดได้ติดต่อสนามบินที่นิวซีแลนด์ให้ตรวจสอบรายชื่อกาเลต และพบว่าเธอไม่ได้เป็นทั้งทหารและนักบินของกองทัพ กัปตันจึงถามว่าเธอคือใครกันแน่ กาเลตไม่ยอมบอก กัปตันจึงให้แท็กการ์ดนำตัวเธอออกมา แต่กาเลตนำเหล็กไปขัดเฟืองไว้ทำให้เปิดประตูไม่ได้ ทันใดนั้น เครื่องบินญี่ปุ่นบินมาจากข้างใต้ กาเลตจึงขอคำสั่งยิง แต่กัปตันไม่ยอมให้เธอยิง ทหารญี่ปุ่นจึงเริ่มเปิดฉากยิงมา กาเลตเห็นท่าไม่ดีจึงยิงสวนไปหนึ่งชุด ปรากฏว่าเครื่องบินญี่ปุ่นถูกยิง ควันโขมง แล้วบินหนีไป ทหารทุกคนตกตะลึงในความสามารถของกาเลต หลังจากนั้นศัตรูพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ และเล่าเรื่องผู้หญิงที่เขาชอบ กาเลตจึงถามว่านี่เป็นการรบครั้งแรกของคุณใช่ไหม เราจะปลอดภัยกันทั้งหมด ทันใดนั้น เครื่องยนต์กราบขวาขัดข้องไม่สามารถใช้งานได้ กาเลตจึงหมุนไปดูทิศทางดังกล่าว และพบว่าสัตว์ประหลาดกำลังทำลายเครื่องยนต์ไม่ให้ใช้การได้ เธอจึงคิดจะเล็งปืนไปที่เป้าหมาย แต่เป้าหมายรู้ทัน รีบมาเกาะกระจกตรงที่เธอนั่งอยู่ กาเลตจึงกระทืบหางของมัน จนสัตว์ประหลาดหนีไป หลังจากนั้น ทอมมี่รายงานว่า พบสัตว์ตัวใหญ่คล้ายหนูยักษ์เกาะอยู่บนเครื่อง แท็กการ์ดจึงบอกว่าเหลวไหล และบอกให้หยุดพูด เมื่อเกิดเรื่องวุ่นวายมากมาย แท็กการ์ดเสนอให้เปิดพัสดุ เพราะเขาคิดว่าพัสดุของกาเลตเป็นที่มาของเรื่องราวเหล่านี้ เควสยับยั้งไม่ให้เปิดพัสดุ แต่ทหารคนอื่นแย่งกระเป๋ามาได้ และเมื่อเปิดกระเป๋า แท็กการ์ดพบว่าเป็นเด็กทารก กาเลตจึงเล่าให้ฟังว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของเธอเอง เพราะเธอแต่งงานไวเลยมีลูกกับสามีคนนี้ และคนที่ปล่อยให้เธอไปเจอสามีคนนี้คือเควส เควสจึงปกป้องพัสดุชิ้นนี้ เธอจึงต้องนำเด็กหนีจากพ่อ เพราะสามีของกาเลตเป็นคนขี้เมา และชอบทำร้ายร่างกาย เมื่อกัปตันรู้ความจริงทั้งหมด จึงหันเครื่องบินกลับไปยังนิวซีแลนด์ ทันใดนั้น เครื่องบินญี่ปุ่นอีก3ลำบุกโจมตี ทำให้ทั้งหมดต้องช่วยกันยิงต่อสู้ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด จนเครื่องบินญี่ปุ่นถูกยิงระเบิด กาเลตได้ถามเควสว่าลูกเธออยู่ไหน ปรากฏว่าสัตว์ประหลาดขโมยกระเป๋าที่ใส่ลูกเธอไป แล้วแขวนไว้ข้างนอกเครื่องบิน เธอจึงตัดสินใจปีนออกไปนอกเครื่องบินและไปหยิบพัสดุมาได้สำเร็จ เธอจึงปีนเข้าไปในเครื่องบิน และพบว่าตอนนี้ทหารในลำตายไปหลายนาย เธอจึงรีบไปบอกกัปตันให้ปล่อยน้ำมันออกเพื่อลงจอด เพราะเครื่องยนต์เสียหายหนักมาก ทางด้านแท็กการ์ดถูกสัตว์ประหลาดโจมตี เขาได้ต่อสู้สุดความสามารถ แต่ก็ถูกสัตว์ประหลาดจัดการ แท็กการ์ดตายในที่สุด หลังจากนั้นสัตว์ประหลาดบุกไปโจมตีศัตรูที่ท้ายลำ กาเลตจึงไปช่วยศัตรู กาเลตสามารถโยนสัตว์ประหลาดออกจากเครื่องบินได้สำเร็จ แต่สัตว์ประหลาดบินได้และบินอยู่ใต้เครื่อง ทันใดนั้น ห้องนักบินถูกยิง ทำให้กัปตันตายคาที่ ส่วนแอนตันซึ่งเป็นนักบินผู้ช่วย บาดเจ็บตรงแขน เธอจึงฝากลูกไว้กับเควสและจัดการปาสิ่งของใส่สัตว์ประหลาด จนมันบินหนีไป เธอจึงไปนั่งแทนกัปตัน และช่วยแอนตันในการ landing ฉุกเฉิน พวกเขาสองคนช่วยกันบังคับเครื่องบินลงจอดได้สำเร็จ และเมื่อเครื่องบินถึงพื้น กาเลตให้ทุกคนรีบออกจากเครื่องบิน เพราะเครื่องบินใกล้ระเบิดเต็มที เควส กาเลต สตู และแอนตันสามารถรอดตายได้ในที่สุด หลังจากนั้นเควสจึงขอโทษกาเลตและขอเธอแต่งงานอีกครั้ง ทันใดนั้นสัตว์ประหลาดมาแย่งพัสดุแล้วหนีไป กาเลตจึงตามไปจัดการและฆ่าสัตว์ประหลาดตายในที่สุด แอนตันจึงบอกว่าเขาจะไม่รายงานเรื่องที่กาเลตแอบขึ้นเครื่องบินแก่เบื้องบน จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชมในเรื่องสนุกดีครับ เพราะเรื่องทำได้น่าดูทีเดียว และนางเอกเก่งเวอร์ไปหน่อยนะครับ สามารถปีนไปนอกเครื่องบินขณะเครื่องบินบินอยู่ในระดับที่สูงมาก ออกจะเวอร์ไปหน่อยนะครับ ใครชอบหนังตื่นเต้น ธีมสงครามโลก แนะนำครับ เนื้อเรื่องสนุกใช้ได้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ